สวัสดีครับ J Music Pro นะครับ วันนี้เราจะมาดู Network นะครับ NPE CN20 นะครับ อันนี้คือณัฐพงศ์นำเข้ามานะครับ วันที่ 16 เดือน 1 ปี 2021 นี้นะครับ อันนี้เป็น Network 2 ทางนะครับ เสียงดีครับ ไปทำเป็นมอนิเตอร์หรือว่าทำเป็นลำโพง Full Length ได้นะครับ เล่น PA ได้แกะเลยนะครับ นี่ของใหม่นะครับ นี่หีบห่อบรรจุมา นี่นะครับ ข้างในมีกันชื้นให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่ ให้ดูหน้าตาก่อนนะครับ CN20 นะครับ ตัวนี้ มีขดลวด L อยู่ 2 ตัวนะครับ มีตัว R 4 ตัว capacitor 2 ตัว ตัวนี้เป็น ตัวนี้ 350 วัตต์นะครับ รองรับ 350 วัตต์ power ที่ใช้นะครับ จุดตัดตัวนี้อยู่ที่ 3.3 kHz นะครับ หรือว่า 3,300 Hz Impedance ตอบสนองที่ ถ้าเป็นเสียงกลางหรือเสียงเบสนะครับเป็น2ทางนะครับ เสียงกลางหรือเสียงเบสเนี่ยจะได้ 2 ดอกนะครับ 4 โอห์มก็ได้ ถ้า 1 ดอกก็ 8 โอห์มนะครับ สามารถต่อได้2กลาง 2 ดอก 1 ตู้มีกลาง 2 ดอก แล้วก็เสียงไฮ1ดอกครับ ให้ดูกันชัดๆด้านไฮเสียงแหลม impedance เป็น 8 โอห์มนะครับ ต่อ 1 ดอก ลำโพงที่จะใช้นะครับ ตัวนี้จุดตัดความถี่อยู่ที่ 3.3 ตัดค่อนข้างสูงนะครับ เสียงไฮคือ70คือไม่ได้ติดเสียงกลางไปด้วยนะครับ 3.3 นี่ถือว่าสูงมาก ค่อนข้างสูง Driver Unit เสียงแหลมนะครับ ที่เหมาะนะครับ ผมคิดว่าถ้าเหมาะนะครับ ก็จะเป็นถ้าเป็นตัวอย่างนะครับของ NPE ก็จะเป็นตระกูล TH 34 44 ได้หมดนะครับ 51 ก็ได้นะครับ ตระกูลคอมก็จะเป็นคอม 25 คอม 34 คอม 44 คอม 50 คอม 50 ก็ 2 นิ้วครับ driver 2 นิ้วนะครับ คอม 25 driver 1 นิ้ว คอม 34 ก็นิ้วครึ่ง 44 ก็ประมาณ 1.75 นิ้วนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ เสียงค่อนข้างดี แต่ถ้าเป็นตัว 750 driver ใหญ่ขึ้นไปนะครับ ผมว่าน่าจะใช้ network ที่ตัดต่ำกว่านี้อีกหน่อยจะดีกว่านะครับ ถ้าเป็น NTS ก็ 340 440 510 ก็ใช้ได้ครับ ไว้ 2 นิ้วใช้ได้ครับ เสียงจะออกซิปนะครับ เสียงเบส เสียงกลางเบสก็จะติดกลางเบสมาหน่อยครับ ด้าน low ทำได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าจะเหมาะสมก็คือจะ กลางเบสแล้วก็เสียง high นะครับ เสียงดีไหมตัวนี้ เสียงดีครับ ราคาก็ไม่แพง นี่นะครับ ให้ดูก่อน ให้ดูอีกทีนึง ทำมาทำ เป็นตู้มอนิเตอร์หน้าเวทีได้นะครับ เป็นลำโพง PA Indoor Outdoor ได้นะครับ ให้ดูชัดๆ สำหรับคนที่ต่อตู้เองนะครับ จะซื้อ network มาใช้ต่อตู้ทำเป็นตู้2ทางนะตู้ full range นะครับ ใช้เล่นคู่กับ sub ได้นะครับ แต่เป็น full range ก็เสียงดีตัวนี้นะครับ ผมลองมาละ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะใส่ตู้ อีกทีนะครับ ตู้2ทางกำลังประกอบตู้ครับ สั่งตู้มาอยู่ครับตัวนี้ เดี๋ยวจะลองให้ดูเนาะว่าเสียงจะเป็นยังไงครับ แต่ที่ผม ได้ทดลองต่อกระดอกโดยตรงไม่มีตู้นะครับ เสียงเบสย่าน mid low ดีมาก เสียง high นี่ต้องรอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อ เดี๋ยวผมได้ตู้แล้วผมจะใส่ ตัวเป็นตัวคอม CC นะครับ ของ NPE คอม CC ก็ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ driver ประมาณนิ้วครึ่ง ไว้ประมาณนิ้วครึ่ง <coughs> ไม่ใช่ครับ 1.75 ใหญ่ ค่อนข้างใหญ่ครับ คอม CC นี่ตามสเปคเป็น 1.75 ปาก high ก็มีครับ เดี๋ยวผมทำตู้สำเร็จแล้วผมจะมาลองให้ชมอีกทีนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงเสียงดีด้วยนะครับ เดี๋ยว แนะนำนิดนึง อันนี้คือ ต่อมาจาก Speakon นะครับหลังลำโพงตู้ลำโพงเนาะ LR ก็คือบวกลบครับ ไม่เป็นตัวบวกบวกกับลบนะครับ สัญญาณบวกลบ เสียงออก full range นะครับ ก็คือจาก mid low หรือท่านเบสนะครับ จะเป็น LF ก็คือนะครับ บวกลบ แล้วก็เสียง high นะครับ LF ตัวนี้ก็บวกลบเหมือนกันครับ ก็ต่อจากตู้เข้ามาก็หลังลำโพงเข้ามาก็ต่อ 2 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะไปเข้าตัวกลางเบสหรือเสียงเบสนะครับ ตัวนี้จะไป high นะครับ ยังไงนะครับ ถ้ามีโอกาส ผมจะมารีวิวใหม่ตัวนี้ขอรีวิวตัวนี้ไปก่อน แต่เสียงดีครับ ขอบคุณครับ